สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอสโตเนียซึ่งตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ความว่า พณท่านนายอาราการิสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียกรุงทาลินในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอสโตเนียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเอสโตเนียมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรือง สัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐเอสโตเนียได้เจริญงอกงามมาโดยตลอดข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความปรารถนาดีที่มีต่อกันจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวตลอดถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่อารามวัดมหายานมูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัย วันนี้เวลา 9:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอารามวัดมหายานมูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ทรงยกฉัตรเหนือพระเจดีย์ทองเหลืองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อารามวัดมหายานเป็นที่ตั้งของโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานทุนเริ่มต้นโครงการแปลพระสูตรมหายานเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2551 เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกประเทศไม่จำกัดนิกายเพื่อศึกษาและแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2553 จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายชื่ออาคารหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมป้ายหินศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพระพุทธศาสนามหายานจีนไทยและป้ายหินโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ อาคารนี้นายไพโรจน์และนางทิพวรรณจิรชนานนท์เป็นเจ้าภาพสร้างร่วมกับพุทธศาสนิกชนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในฐานะคนไทยเชื้อสายจีนที่ได้อาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปพุทธวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำพุทธวิหารพระเถรานุเถระจากมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีนสวดถวายพระพรชัยมงคล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติในปี 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระไตรปิฎกภาษาจีนฉบับหลงจั้งให้แก่โครงการแปลพระสูตรโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุณหการเป็นประธานโครงการและพระวิศวพัฒน์มณีปัทมเกตเป็นรองประธานโครงการจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 17 ปี ทางโครงการมีผลงานแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทยกว่า 20 พระสูตรและจัดพิมพ์เผยแพร่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พระมหาเถระหมิงเชิงรองประธานสมาคมพระพุทธศาสนาแห่งชาติจีนประธานสมาคมพระพุทธศาสนามณฑลกวางตุ้งได้มอบพระไตรปิฎกภาษาจีนกว่าพันเล่มให้แก่โครงการเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว ทั้งเป็นแหล่งข้อมูลและเจริญสัมพันธไมตรีทางพระพุทธศาสนามหายานไทยจีน การแปลพระไตรปิฎกช่วยให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงและเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนานำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมและเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง ภายในอารามวัดมหายานประดิษฐานพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์หินแกะสลักองค์ใหญ่ฝีมือช่างจีนเป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชนตามคติของพุทธมหายานแบบจีนด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานดินบรรจุศพพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์ เวลา 16:31 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัชระเจดีย์ธรรมสมาธิวัดอนุสรณ์วัดหมื่นพุทธเมตตาคุณารามอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายในการพระราชทานดินบรรจุศพพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์วีระเย็นเต็กอดีตเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายและอดีตเจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณารามซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งปอด ปอดติดเชื้อและหัวใจเต้นผิดจังหวะเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2566 สิริอายุ 86 ปี พรรษา 65 พระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์มีนามเดิมว่าวีระโพธิชาญประเสริฐฉายาเย็นเต็ก เกิดเมื่อปี 2479 ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีมีชาติภูมิทางฝ่ายบรรพบุรุษในตระกูลตั้งมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นบุตรของนายเกตและนางตวนแซ่ตั้งบรรพชาและอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ที่พัทธสีมาวัดโพเย็นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี พระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์เป็นผู้มีอัธยาศัยอบอ้อมอารีใจคอเยือกเย็นเคร่งครัดระเบียบวินัยเป็นที่เคารพนับถือของชนทุกชั้นเอาใจใส่ค้นคว้าพระไตรปิฎกรอบรู้อรรถธรรมมหายานและอบรมสั่งสอนบรรพชิตและพุทธบริษัทให้เจริญตามอริยสัจธรรม รวมทั้งจัดระเบียบการปกครองบริหารพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด เมื่อปี 2503 ย้ายจากสำนักสงฆ์หลับฟ้ามาช่วยสร้างวัดโพแมนคุณาราม ด้านตำแหน่งบริหารการปกครองในปี 2510 ได้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณารามเขตยานาวาเป็นเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายเป็นประธานคณะกรรมการสงฆ์จีนนิกายเป็นเจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณารามเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหมื่นพุทธเมตตาคุณารามอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพุทธคุณอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ในปี 2542 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมหาคณาจารย์จีนธรรมสมาธิวัฒน์พุทธบริษัทจีนพิเนศวิเทศธรรมประสาทนวกิจพิราชประยุกต์ธรรมนุกจีนประชาวิสิทธิ์ ที่ผ่านมาได้รับรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนารางวัลผู้นำพุทธโลกและรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพุทธศักราช 2 นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปแสดงธรรมในต่างประเทศเช่นสาธารณรัฐประชาชนจีน สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และสิงคโปร์ ผลงานด้านการพัฒนาวัดเป็นผู้สร้างวัดหมื่นพุทธเมตตาคุณารามจังหวัดเชียงราย วัดแห่งแรกของคณะสงฆ์จีนนิกายในภาคเหนือ ต่อมาได้ตั้งโรงเรียนหมื่นพุทธวิทยา จัดการเรียนการสอนแก่สามเณร ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสร้างวัดพุทธคุณจังหวัดนครราชสีมา วัดแห่งแรกของคณะสงฆ์จีนนิกายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล ณ ศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยาราม เขตพระนคร หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบ อดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และหม่อมแหวนสุรีชยางกูล ณ อยุธยา สกุลเดิมบุญยมาลิก และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี และทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคม จนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลสิ้นชีพิตักษัยด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชนสา 94 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2310 ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ทรงเป็นเอกอัครศิลปินในงานศิลปะหลายแขนงทั้งด้านประติมากรรมดนตรีและวรรณกรรมทรงได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรมจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก เนื่องในโอกาสฉลองวันพระราชสมภพครบ 200 พรรษาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2511 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะคะพูดถึงการพิจารณารับหรือว่าไม่รับคดีฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษค่ะซึ่งก็จะมีการประชุมกันนะคะในคณะกรรมการคดีพิเศษที่กระทรวงยุติธรรมในวันพรุ่งนี้ค่ะท่านบอกนะคะบอกว่าอย่าไปคิดว่าเป็นการเมืองในฐานะที่เป็นประธานกคพ.ก็ยืนยันนะคะว่าเรียกประชุมไปตามข้อเสนอที่มีเหตุมีผลเมื่อ DSI เห็นว่ามีปัญหาต้องพิจารณากคพ.หรือคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยก็ต้องบรร